สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมไอซ์จักรพันธ์กนสูตรกับรายการ SC Sneak Peek รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการคุณภาพจาก เอสซีแอสเสท ครับซึ่ง EP นี้ครับไอซ์จะพาคุณผู้ชมมาชมคฤหาสน์หรู 3 ชั้น โครงการใหม่ล่าสุดเลย รับรองว่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำที่ไหนอย่างแน่นอนครับตั้งแต่งานดีไซน์ของโครงการที่ชัดเจนนะฮะสะท้อนถึงความภาคภูมิบนจุดสูงสุดแห่งการใช้ชีวิตเลยครับมาในสไตล์ Modern Luxury ครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Roman Bath โรงอาบน้ำขนาดใหญ่ของชาวโรมันนั่นเองครับที่สร้างไว้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะเกียรติยศและความภาคภูมิครับและเขาก็ได้นำมาดีไซน์ในตัวบ้านและในตัวสโมสร The Agora ด้วยนะครับและพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดเลยเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมฐานะจริงๆครับที่นี่คือโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดอีสต์พระราม 9 ครับ โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดอีสต์พระราม 9 ตั้งอยู่บนเลียบถนนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อกับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ทำให้สามารถเดินทางไปยังใจกลางเมืองอย่างพระราม 9 New CBD ย่านธุรกิจแห่งใหม่เพียง 15 นาทีเท่านั้นครับรวมทั้งห่างจากรถไฟฟ้าสายสีส้มสถานีศรีราชพัฒนาเพียง 5 กิโลเมตรสะดวกสบายยิ่งขึ้นเพียง 9 กิโลเมตรสู่สนามบินสุวรรณภูมิเหมาะสำหรับคนที่รักในการท่องเที่ยวต่างประเทศก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากๆครับ เริ่มต้นกันที่บริเวณทางเข้าของตัวโครงการครับมีการออกแบบให้รับกับสไตล์ของบ้านอย่างชัดเจนครับเช่นลวดลายของตัวประตูรั้วนะครับก็จะออกแบบให้ล้อกับตัว facade ของหน้าบ้านด้วยจึงทำให้งานดีไซน์โดยรวมของตัวโครงการนะฮะมีความกลมกลืนกันครับและก็ยังเป็นโครงการแรกๆของ เอสซีแอสเสท อีกนะครับที่แยกช่องทางเข้าออกเป็น 2 ส่วนระหว่าง Visitor กับผู้อยู่อาศัยซึ่งก็จะคำนึงถึงความสะดวกสบายของลูกบ้านในการเข้าออกของตัวโครงการครับทีนี้เรามาดูกันที่ระบบรักษาความปลอดภัยกันบ้างดีกว่าครับที่นี่เป็นแบบ Triple Security ครับซึ่งส่วนแรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะก็จะเป็น Premium Gate แบบนี้นะครับซึ่งจุดนี้ลูกบ้านก็จะสามารถเข้าออกโดยผ่านระบบ Easy Pass ได้เลยนะฮะถ้าเป็นลูกบ้านก็ประตูก็จะเปิดโดยอัตโนมัติและสามารถเข้าสู่ตัวโครงการได้เลยครับและถ้าเป็น Visitor นะฮะก็ต้องทำการแลกบัตรกับทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อนนะครับแล้วก็ยังมีกล้อง CCTV ติดตั้งตลอดทั่วทั้งโครงการด้วยครับและที่สำคัญนะฮะก็ยังมีกล้องวงจรปิดที่ทางโครงการติดตั้งให้กับบ้านทุกหลังถึง 4 ตัวเลยครับ แบบบ้านที่นี่จะมีด้วยกัน 2 แบบครับแบบแรกมิเนอร์เวียที่ดินเริ่มต้น 102.4 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 608 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ 1 ห้องแม่บ้านครับ แบบที่ 2 อาทีเนียที่ดินเริ่มต้น 129.2 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 762 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ 2 ห้องแม่บ้านครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าโครงการนี้นะฮะเป็นโครงการระดับ Luxury เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่เห็นเสาไฟฟ้ามาเกะกะเลยเพราะที่นี่เขานำเสาไฟฟ้าลงดินหมดนะฮะงานระบบงานไฟอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเพราะฉะนั้นทัศนียภาพหรือ landscape ที่นี่สวยงามมากๆนะครับรวมไปถึงในวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านแบบท้ายใหญ่สุดของที่นี่นั่นเองนะฮะก็คืออาทิเนียครับพื้นที่ใช้สอยถึง 762 ตารางเมตรด้วยกันครับเริ่มต้นนะฮะเราเข้ามาก็จะเจอกับบันไดแบบนี้ที่จะเป็นซุ้มทางเข้าอย่างหรูหราเลยคุณผู้ชมแต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือบริเวณหน้าบ้านนะครับก็จะมี courtyard ที่ถือว่าเป็นต้นไม้ประธานปลูกไว้แบบนี้ซึ่งสามารถมองเห็นได้ตั้งแต่บริเวณชั้น 1 จนไปถึงชั้น 3 เลยครับคุณผู้ชมและบริเวณตรงนี้นะฮะก็จะมี ramp สำหรับผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์ก็สามารถที่จะจอดรถแล้วเข็นเข้าสู่ตัวบ้านได้นะฮะโดยพื้นลานจอดรถที่นี่นะครับทางโครงการก็ให้เป็นสแตมป์คอนกรีตแบบนี้เลยนะครับทุกหลังแล้วก็ยัง provide ในส่วนที่เป็นตัว EV Charger มาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าครับ คุณผู้ชมครับประตูบ้านหลังนี้นะฮะถ้าใครมองเผินๆก็นึกว่าอาจจะเป็นไม้หรือเปล่าแต่ความจริงไม่ใช่นะฮะที่นี่เขาให้เป็นอลูมิเนียมลายไม้เลยของยี่ห้อทอสเต็มครับซึ่งความแข็งแรงความทนทานและการป้องกันการโจรกรรมการงัดแงะเนี่ยมีอย่างเต็มที่เลยนะฮะถือว่าความปลอดภัยเนี่ยสูงมากรวมถึง digital door lock ครับที่นี่ให้เป็นของบอลวินด้วยนะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ระดับโลกที่สามารถควบคุมผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณไอซ์
สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วผมมีที่ปรึกษาการขายสาวสวยที่จะพาชมคฤหาสน์หลังนี้ด้วยเดี๋ยวให้คุณพึ่งแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ค่ะพึ่งนะคะสุชาดาเย็นสวงนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะคะที่โครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดอีสต์พระราม 9แห่งนี้ค่ะ
วันนี้เรามาเยี่ยมชมที่นี่แล้วซึ่งก็เป็นบ้านท้ายใหญ่สุดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นคฤหาสน์3ชั้นนะคะรุ่นนี้เราชื่อรุ่นว่าอาทิเนียนะคะค่ะเรามาเริ่มจากฟังก์ชันแรกก่อนนะคะ
ครับผม
ด้วยพื้นที่ใช้สอยนะคะขนาดไซส์ XL นะคะ 762 ตารางเม้ตรนะคะฟังก์ชันแรกนะคะเราเดินมาจะพบกับ
โอ
Grand Living Area นะคะ
ครับ
พร้อมด้วย Double Volume นะคะสูงเกือบ 7 เมตรนะคะพร้อมกับช่องแสงนะคะให้ความโปร่งนะคะดูสบายนะคะโปร่งโล่งสบายเลยค่ะคุณไอซ์
ซึ่งต้องบอกว่ากระจกที่นี่เขาให้ทั้งหลังเนี่ยเป็นแบบเขียวตัดแสงเพราะฉะนั้นก็จะกันในเรื่องของความร้อนได้เป็นอย่างดีนะฮะเข้ามาตรงส่วนนี้ก็จะเป็น
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
double volume อย่างที่คุณเพิ่งบอกไปนะฮะความรู้สึกคือมันโปร่งมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะการดีไซน์เราออกแบบนะคะเราจำลองจากแกลเลอรี่ museum นะคะค่ะก็จะมีงานตกแต่งนะคะต่างๆนะคะ
อ๋อ แล้วก็พอเข้ามาก็จะเจออีกห้องนึงอีก
ค่ะในจุดนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Garden Corner นะคะเชื่อมต่อกับ
ครับ
Terrace นะคะสามารถที่จะชมสวนได้นะคะนั่งจิบชาจิบกาแฟยามบ่ายนะคะในส่วนนี้จริงๆแล้วก็จะเป็น Double Living นั่นเองนะคะซึ่งในบ้านมาตรฐานนะคะเราไม่ได้กั้น partition จุดนี้ไว้ให้นะคะคุณท่านสามารถที่จะกั้นเพิ่มได้
อ๋อก็คือในบ้านจริงที่ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมอยากที่จะทำฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันอะไรอย่างอันนี้เขาก็ทำเป็น
ค่ะ
Garden Corner นะฮะเป็นมุมชมสวนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปิดประตูเนี่ยเดินออกไปชมสวนข้างบ้านไปถึงหน้าบ้านได้เลย
ค่ะ
โอ้โห
เรามาต่อกันที่ฟังก์ชันถัดมานะคะชั้นล่างห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนด้านล่างนะคะห้องนอนที่ 5 รองรับผู้สูงอายุนะคะเป็นห้องขนาดใหญ่สามารถวางเป็นเตียง
ครับ
King Size หรือ Queen Size ได้เลยนะคะตรงนี้ค่ะในส่วนของพื้นนะคะจะเป็นพื้น Absorption Floor นะคะตรงนี้จะเป็นพื้นรองรับแรงกระแทกนะคะค่ะเวลาผู้สูงอายุหรือน้องเล็กๆนะคะหกล้มก็ตรงนี้จะบาดเจ็บลดน้อยลงนะคะแล้วก็ห้องน้ำด้านล่างนะคะห้องน้ำของห้องนอนผู้สูงอายุนะคะเราออกแบบนะคะช่องประตูเนี่ยให้กว้างนะคะรองรับวีลแชร์นะคะ
ครับผม ครับ สามารถเข็นเข้าไปได้
ใช่ค่ะสะดวกต่อการใช้งานนะคะแล้วสามารถที่จะเคลื่อนตัวนะคะทำธุระส่วนตัวได้อย่างสะดวกเลยค่ะพร้อมกับสุขภัณฑ์นะคะเราเป็นระบบไฟฟ้านะคะของคอโต้นะคะ ค่ะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะคะเรามีเป็น Universal Design นะคะเป็นมือจับต่างๆนะคะซึ่งผู้สูงอายุสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะในส่วนนี้
และพื้นนะฮะที่สำคัญก็จะไม่มี step ด้วยนะฮะคุณผู้ชม รวมไปถึงห้อง
ค่ะ
powder room ตรงนี้อีกด้วยฮะเป็นห้องน้ำสำหรับแขก
ใช่ค่ะห้องน้ำรับแขกสุขภัณฑ์ของห้องน้ำรับแขกนะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเช่นกันค่ะฝารองนั่งนะคะสามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะแล้วก็จะมีระบบสายฉีดอัตโนมัตินะคะ
นะฮะก็จะเห็นได้ว่าการออกแบบที่นี่สามารถอยู่ได้ทุก generation เลยนะคุณพึ่ง
ค่ะในส่วนของพื้นชั้นล่างนะคะของเราเนี่ยค่ะเราให้เป็น
ครับ
Marble Porcelain นะคะตัวนี้นำเข้าจากประเทศอิตาลีเลยค่ะโดยนำเข้าจากคอโตอิตาเลียนะคะ
ก็จะได้แบบนี้ทุกหลังเลย
ใช่ค่ะมาในโซนนี้นะคะจะเป็น Grand Dining Area นะคะเรียกว่าเราออกแบบเป็น Fine Dining นะคะยกภัตตาคารระดับหรูนะคะมาตั้งที่คฤหาสน์หลังนี้เลยค่ะ
สามารถนั่งได้เป็น10 10คนเลยนะคุณพึ่ง
10 คนเลยค่ะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะ King และ Queen ท่านเจ้าของบ้านนะคะนั่งด้านนี้แล้วก็
อ๋อ
guest นะคะนั่งรับประทานอาหารร่วมกันได้หรือว่าสมาชิกในครอบครัวได้เลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ส่งต่อมาที่ช่องแสงบริเวณนี้นะฮะก็จะเจอกับต้นไม้ประธานที่สามารถมองจากข้างหน้าบ้านก็ได้และตรงต้นไม้ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปมองได้ตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น3เลยซึ่งกระจกตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดรับอากาศเข้ามาได้ด้วยนะฮะ
แล้ว ค่ะ ค่ะแล้วก็ในโซนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ foyer นะคะหรือว่าทางเข้าโรงนะคะซึ่งประตูทางเข้าโรงนะคะเราก็จะใช้เป็นของทอเทมเหมือนกันนะคะตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะคะค่ะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะทำเป็น
ครับ
shoe collection ได้เลยนะคะบิว
นี่เลย
ห้องรองเท้าใช่ค่ะเก็บรองเท้าได้เป็นร้อยๆคู่เลยค่ะ
ใครที่รองเท้าเยอะนะคุณผู้ชมผมว่าไม่ต้องกลัวเลยหายห่วงเลยนะฮะทำตรงนี้เป็นที่ใส่รองเท้าตรงนี้เป็นที่นั่งใส่รองเท้าก็ได้เหมือนกันนะฮะก่อนที่จะออกจากบ้าน
ค่ะสะดวกมากๆเลยนะคะ
แหม สะดวกมากๆครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาลองชมห้องครัวขนาดใหญ่นะคะของแบบบ้านรุ่นอาทีเนียกันต้องบอกว่ากว้างมากๆเลยค่ะสามารถบิวเคาน์เตอร์ครัวนะคะเป็นรูปตัวยูแบบนี้ได้เลยค่ะ
ครัวที่นี่เป็นให้เป็นครัวปิดด้วยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นทำอาหารได้อย่างเต็มที่เลยนะครับมีช่องระบายอากาศสามารถเปิดกระจกไปให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่อับชื้นแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ส่วนข้างนอกก็จะเป็นโซนของเมดพลาซ่า
ค่ะในส่วนของ maid plaza นะคะก็จะมี2ห้อง maid นะคะแล้วก็มี1ห้องน้ำ maid นะคะนอกจากนี้ด้านข้างนะคะจะเป็น washing area นะคะเรียกว่าก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ
ถือว่าพื้นที่ที่ให้บ้านหลังนี้ถือว่าใหญ่มากนะฮะ
ใหญ่มากเลยนะคะและทางด้านนี้นะคะทำแผนที่เพิ่มได้นะคะ
กว้างมาก นะฮะตรงนี้ก็สามารถใส่ตู้เย็นเป็นแบบ2บานคู่ได้เลย
ใช่บานคู่ได้เลยนะคะ
นะฮะ ตรงส่วนนี้นี่เขาก็บิวให้ดูเป็นตัวอย่างครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ทำเป็นแผนที่เตรียมอาหารก็ได้
ได้หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้ก็ได้ค่ะก็เชื่อมต่อกับ
นะ นะฮะ
Grand Dining นะคะ
ใช่ครับส่งต่อมาที่บริเวณนี้นะฮะก็จะเป็น
ค่ะ ขออนุญาต
จุดที่สำคัญมากๆเลย
แนะนำ ค่ะใช่ค่ะขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์นะคะหรือเทคโนโลยีที่เราติดตั้งให้นะคะอุปกรณ์ตัวนี้นะคะจะเป็น video door phone นะคะตัวนี้ในกรณีที่ผู้มาติดต่อนะคะเข้ามาติดต่อคุณท่านสามารถเห็นใบหน้าและสื่อสารของกับผู้มาติดต่อได้เลยค่ะผ่านหน้าจอจุดนี้นะคะ
ว่าใครมาหาอยากให้เข้าพบหรือเปล่าตรงนี้ขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ด้านล่างจะเป็นจอ iNeem นะคะตัวนี้จะเป็น Security นะคะที่เราติดตั้งให้เราดูแลแบบ Triple Security เลยค่ะคุณไอซ์นะคะ
ครับผม
จากด้านหน้านะคะผ่าน Entrance Gate มาแล้วก็ผ่าน Main Gate ของตัวโครงการนะคะมาสู่ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบกันขโมย2ระบบนะคะมี Magnetic แล้วก็ Shock Sensor นะคะเป็นการป้องกันการงัดแงะป้องกันการทุบกระแทกนะคะโดยในส่วนของจอควบคุมนะคะจะเป็นระบบสัมผัสนะคะค่ะสามารถที่จะดูหน้าจอเนี่ยได้ถึง3ชั้นเป็นฟังก์ชันในบ้านแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆที่ติดตั้งให้นะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการงัดแงะนะครับแน่นอนว่าสัญญาณก็จะส่งไปที่สมาร์ทโฟนป้อมรปภ.แล้วก็สัญญาณก็จะดังที่ตัวบ้านด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้3ช่องทางเลยนะคะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะและที่สำคัญนะฮะบ้านทุกหลังของที่นี่ได้ข่าวว่ามีกล้องวงจรปิดให้ด้วย
ค่ะในส่วนของกล้องวงจรปิดนะคะต้องบอกว่าทั่วทางโครงการนะคะเรามีให้47จุดเลยค่ะแล้วก็ในตัวบ้านเรามีให้อีก4จุดนะคะคุณไอซ์มีที่ลง้จอดรถ1จุดนะคะแล้วก็แต่ละชั้นนะคะก็จะมีให้ชั้นละ1จุดรวมเป็น4จุดค่ะ
โอ ถือว่าเรื่องความปลอดภัยนี่ SC Asset เขาจัดเต็มจริงๆนะฮะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะในเรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะอย่างด้านหน้าที่คุณไอซ์นะคะเดินผ่านมา
ครับ
ตรงนั้นนะคะก็จะมี motion sensor นะคะกรณีที่ เดินผ่านหรือว่าขับรถมาจอดนะคะ ไฟจะติดอัตโนมัตินะคะ และนอกจากนี้ในตัวบ้านก็ยังมีไฟที่เป็น motion sensor เช่นกันนะคะ
โอ
ทุกห้องนอนเลยค่ะ
้
แล้วก็ในจุดต่างๆของแต่ละชั้นบันไดนะคะ ทางขึ้นนะคะ สะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยในกรณีที่ใช้งานภายในบ้าน
เรียกได้ว่าตอนกลางคืนถ้าจะตื่นมาเข้าห้องน้ำหรือออกมาทำอะไรหรือเดินนี่หายห่วงนะฮะไฟพร้อมทำงานตลอดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรามาต่อกันที่ชั้น 2 นะคะ ก่อนขึ้นชั้น 2 ตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องเก็บของนะคะ
ครับ โอ
ใต้บันได เรีย้กว่า
นี่คือใหญ่มากเลยนะคุณพึ่ง
จุค่ะใช่ค่ะ เก็บของได้เยอะเลยค่ะ
ห้องเก็บของนี่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็คือจะต้องก้มนะแต่อันนี้ก็คือสามารถเดินเข้าไปได้เลยผมนึกว่าห้องนอนอีกห้องนึงนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ห้องแฮร์รี่พอตเตอร์
<laughs> นี่คือใหญ่มากจริงๆนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าบันไดที่นี่วัสดุดีมากคุณพึ่ง
ในส่วนของวัสดุบันไดนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แล้วก็ผิวหน้าไม้นะคะ
อ่า
ลูกตั้งลูกนอนตัวนี้ใช้เป็นไม้สักแท้นะคะ
โอ
รวม้ถึงคือจริงๆแล้วในส่วนของวัสดุที่เป็นไม้ทั้งหมดนะคะของตัวบ้านนะคะ
ครับ
เราใช้เป็นไม้สักรวมถึงในส่วนของหน้าบานของห้องเก็บของนะคะ หน้าบ้านจะเป็นไม้สักเช่นเดียวกัน
ประตูห้องเก็บของก็ยังเป็นไม้สักนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมที่ชั้น2กันครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะขออนุญาตนะคะ
เราก็ขึ้นมาที่บริเวณชั้น2ของบ้านหลังนี้กันแล้วนะครับคุณพึ่ง
ค่ะ ในส่วนของโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น Family Area นะคะ จุดนี้นะคะ เรียกว่ารองรับสมาชิกในครอบครัวได้ทุกท่านหลายท่านเลยนะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็นปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆ ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านที่โซนนี้ก็ได้ค่ะ
อาจจะใส่เป็นโต๊ะพูลขนาดใหญ่ก็ได้นะเอาไว้ว่าเวลานัดเพื่อนๆมาทำกิจกรรมมา
ใช่ค่ะ
hang out กันนะฮะซึ่งอีกมุมนึงก็สามารถที่จะทำเป็นมุมที่คุณพ่อคุณแม่คุณลูกอาจจะมานั่งดูโทรทัศน์นั่งดูทีวีนั่งพูดคุยกันก่อน
ร่วมกันใช
สอนการบ้านกัน่ก่อนก่อนที่จะแยกย้ายเข้าห้องนอนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรา
แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ
มาดูห้องนอนที่เท่าไหร่ครับอันนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนนี้นะคะ เรียกว่ากว้างมากๆนะคะ เข้ามาสามารถที่จะทำเป็น walk-in closet นะคะ พร้อมห้องน้ำในตัวแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มุมนี้นะคะจะเป็น bedroom area นะคะ วางเป็น king size ได้เช่นกันนะคะ และยังมีพื้นที่ด้านข้างนะคะ ค่ะ วางโซฟานะคะค่ะ
อ๋อ
ภายในห้องได้เลยค่ะ
นี่ขนาดแค่ไม่ใช่ห้องนอนใหญ่นะคุณผู้ชม <laughs> นี่ยังถือว่าเป็นห้องนอนที่แบบว่าห้องนอนที่2
ใช่ค่ะห้องนอนที่ 2ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็สามารถที่จะวางเป็นโซฟาแบบนี้ได้นะฮะพื้นที่รอบเตียงนี่คือเหลือๆเต็มที่เลยมีช่องรับแสงถึง2ฝั่งด้วยโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ
ถือว่าพื้นที่ที่ให้นี่คือใหญ่มากนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในอีกฝั่งหนึ่งของบ้านหลังนี้กันนะครับ ซึ่งเขาก็จัดเป็น
ค่ะ
Grand Master Bedroom เลย
ใช่ค่ะ ในส่วนของก่อนที่จะเข้าสู่อีกห้องนอนหนึ่งนะคะ เราจะพบกับหน้าจอ iNeem นะคะ ที่เป็น Security ที่เราติดตั้งให้นะคะซึ่งแบบหลังใหญ่นะคะ
อืม
ก็จะมีให้ 2 จอนะคะค่ะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นรู้ใจ OS นะคะ หรือว่า Home Automation นะคะ ที่ทาง SC Asset นะคะ ต้องบอกเลยว่าเรามีที่แรกนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดไฟนะคะค่ะ แล้วก็ควบคุมในส่วนของกล้องวงจรปิดนะคะ CCTV ในตัวบ้านนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ Security ต่างๆนะคะ iNeem ตัวนี้ก็เปิดปิดผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ได้ และสามารถที่จะลิงก์ผ่านแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนะคะ iPad ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะความพิเศษของเขาก็คือ
ครับ
สามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์ได้หลาย ๆ ตัวนะคะ โดยที่กดปุ่มเดียวก็ไฟเปิดทั้งหลังนะคะ
อืม
หรือว่าปิดทั้งหลังได้เลยค่ะคุณไอซ์
ก็คือสามารถที่จะเซตเป็น scene ได้เราต้องการที่จะ scene แบบไหนไฟแบบไหนเขาสามารถเซตตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่งต่อมาที่บริเวณตรงนี้ครับ
ค่ะ ในส่วนของโซนนี้เป็น Greenery Corner นะคะ ซึ่งเป็นมุมสำหรับสมาชิกในครอบครัวนะคะ สามารถที่จะนั่งนะคะ จิบชากาแฟทานขนมนะคะ ยามบ่าย หรือว่าอาจจะทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นะคะ เช่นโยคะนะคะ หรือว่าออกกำลังกายได้จุดนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเราอยู่ในบ้านเราก็ยังเห็นสวนยังเห็นต้นไม้อยู่ค่ะ
แน่
สัมผัสธรรมชาติได้ทุกจุดเลยค่ะ
ใช่ครับพอส่งต่อกันเข้ามาตรงนี้นะฮะก็จะเจอกับห้องนอนใหญ่แล้ว
ค่ะ เป็น Grand Suite Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้นะคะ พร้อมกับในส่วนของ Walk-in Closet นะคะ เรียกว่าเป็น Grand Walk-in Closet เลยค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะเขาทำ walk-in closet ได้อย่างใหญ่มากๆฮะคุณพึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ สามารถที่จะดีไซน์เป็นมุมเสื้อผ้า
โอ้โห
His and Her ได้เลยค่ะ
คือแยกกันได้เลยนะคุณผู้ชายโซนหนึ่งคุณผู้หญิงโซนหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่งต่อเข้าสู่ตัวห้องน้ำนั่นเอง
ใช่ค่ะ เชื่อมต่อกับห้องน้ำนะคะ เรียกว่ามีอ่างจากุชี่ขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะรองรับนะคะ แช่ได้ 2 ท่านเลยค่ะ ขนาดนะคะ 1.9 คูณ 1.4 นะคะ
โอ้ผมว่าอย่าว่าแต่สองท่านเลยสามท่านก็ได้
พ่อแม่ลูกคุณพ่อคุณแม่คุณลูกได้เลยค่ะ
ใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็
คุณไอซ์จะลองแช่ไหมคะ
ลองดูไหมฮะเอาไม่เป็นไรนะ
<laughs> ค่ะ แล้วก็ระบบสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ในส่วนนี้นะคะ แล้วก็คุณไอซ์คะต้องบอกว่าเทคโนโลยีของโตโต้นะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะดึงในส่วนของน้ำมาทำปฏิกิริยานะคะ กับไฟฟ้านะคะ เพื่อจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อในตัวได้
โอ
ใช่ค่ะ
้ ซึ่งให้รุ่นนี้เลย
ให้รุ่นนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือปรับอุณหภูมิฝานั่งได้นะคะ
สุดยอด
เมื่อลุกออกจากฝานะคะ ก็ฝัดอัตโนมัตินะคะ ด้วยระบบทอร์นาโดฝัดด้วย
อื
ค่ะ ในส่วนนี้
มอ่ะ
อ่างล้างหน้าเป็นแบบ His and Her นะคะ นอกจากอ่างอาบน้ำแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ rain shower ค่ะคุณไอซ์แล้วก็
ครับ
ตัวนี้มีให้นะคะเป็น shower screen นะคะ
อืม
เป็น tempered glass นะคะ
คือให้ติดตั้งแบบนี้เลยคือห้องน้ำสวยมากคุณผู้ชมห้องน้ำถือว่าฟังก์ชันที่เขาให้สเปควัสดุที่ดีมากๆนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น private living ภายในห้องนะคะ เป็น private living area ค่ะ แล้วก็ทางด้านถัดไปนะคะ ก็จะเป็น bedroom area นะคะ ซึ่งสามารถวางเตียงเป็น American King Size ได้เลยค่ะคุณไอซ์ค่ะ
โอ้โห ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราลองมาชมทางด้านนี้กันนะคะ จุดนี้จะเป็น balcony ขนาดใหญ่เรียกว่า grand balcony เลยค่ะ เป็นทรงตัว L นะคะ เดินได้รอบๆห้องเลยค่ะ
นี่เลยครับพอเราเปิดออกมานะฮะก็จะเจอกับพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เชื่อม
นี่เลยค่ะ
indoor สู่ outdoor ตรงนี้นะฮะเป็นระเบียงที่ใหญ่มากๆคุณพึ่ง
ใช่ค่ะกว้างมากๆเลยค่ะ
คือโอ้โหสามารถทำปาร์ตี้ทำอะไรกันได้เลยนะบริเวณนี้นะฮะ
ใช่ใช่เลยค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น facade ที่มองจากหน้าบ้านเข้ามาเนี่ยมันก็จะพรางในเรื่องของความเป็นส่วนตัวบ้างนะ
ค่ะ ตรงนี้ในเรื่องของการดีไซน์นะคะ Modern Luxury Style Inspired by Roman Bath นะคะ ก็เรานำนะคะแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรม Roman Bath นะคะโดยนำเส้นสายนะคะ
ครับ
ความโค้งนะคะค่ะมาทำเป็น facade ของตัวบ้านด้วยค่ะ
ก็จะได้ระเบียงที่กว้างขนาดนี้ด้วยเป็น L shape แบบนี้เลยนะฮะซึ่งเวลาเปิดประตูใหญ่ๆโอ้โหแบบกว้างมากนะ
ค่ะ
สูดอากาศสูดความเป็นธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยนะคุณผู้ชม
ใช่เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับทีนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 3 ของคฤหาสน์หลังนี้กันแล้ว
ค่ะแล้วก็เราจะพบกับมุม Artist Corner นะคะ ในส่วนของโซนนี้นะคะ หรือว่าคุณท่านสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็น
เท่มาก
Prayer Area ได้นะคะ ก็เป็นมุมห้องพระมุมสวดมนต์ได้จุดนี้นะคะ
สวยมากๆเลยนะฮะตรงส่วนนี้คือถ้าใครอยากจะปรับเป็นมุมแบบนอนเล่นมุมทำงานตามสบายใจเลยนะฮะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถือว่าไม่ได้เล็กถือว่าเป็นชั้น 3 ที่ก็จะดูสงบหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะอาจจะทำเป็นมุมทำงานก็ได้นะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 นะคะ
ครับผม
ห้องนอนที่ 3 นะคะ ออกแบบเป็นห้องคุณลูกชายนะคะ เรียกว่าทุกห้องนอนนะคะ ขนาดกว้างหมดเลยนะคะ ของสำหรับบ้านรุ่นนี้นะคะ
ก็วางเตียงคิงไซส์ได้
ค่ะ วางเตียง king size ได้เช่นกันค่ะ พร้อมกับมีพื้นที่ walk-in closet ห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยค่ะ
ครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านนะฮะ
ตัวนี้จะเป็นห้องนอนที่ 4 ค่ะคุณไอซ์ค่ะ
โอ
ก็เรียกว่ากว้างๆนะคะ
้
ให้พื้นที่มาเหลือๆเช่นเดียวกันค่ะ
ใหญ่มาก
แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือห้องนี้นะคะ
ครับ
ว่ามีระเบียงนะคะ แล้วก็จะมี walk-in closet เช่นเดียวกันค่ะ
ก็ชั้นนี้ก็จะดีหน่อยตรงที่มีระเบียงบริเวณหน้าบ้านนะครับสามารถที่จะเปิดออกไปได้ ระเบียงกันตกที่นี่ก็ให้เป็นกระจก tempered glass แบบนี้เลย
ใช่เลยค่ะ
ก็ modern luxury มากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ walk-in closet อย่างที่บอกไปก็ใหญ่นะครับที่นี่นี่
ใช่ค่ะทำเป็นจริงๆทำเป็น
ใหญ่มาก
His and Her ได้เลยค่ะคุณไอซ์นะคะ
ๆ
ตรงนี้ก็คือเราดีไซน์ห้องเนี้ยเป็นห้องคุณลูกสาวนะคะแล้วก็เป็น
ครับ
fashionista หน่อยนะคะ
แล้วก็เชื่อมเข้าไปสู่ตัวห้องน้ำในตัวนะฮะซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นี่คือถือว่าอยู่ครบได้ทุก generation เลย
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่รุ่นลูกนะคะ ไปจนถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ รุ่นหลานก็ได้ใช่ค่ะ3 generation เลยค่ะ
ชมบ้านกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาชมในส่วนของตัวสโมสรกันบ้างดีกว่าครับต้องบอกว่าโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดอีสต์พระราม 9 โครงการนี้นะฮะเขาได้จับมือร่วมกับบริษัทชั้นนำระดับโลกในการออกแบบตัวผังโครงการและตัวสโมสรครับอย่างสโมสรที่นี่นะครับที่ชื่อว่าดิอาโกล่านะครับพอเข้ามาที่ชั้น 1 ก็จะเจอกับสระว่ายน้ำระบบเกลือความยาวถึง 20 เมตร กว้าง 5 เมตรนะครับพร้อมทั้งสระเด็กด้วยรวมทั้งก็จะมี library นะครับที่เป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนสำหรับลูกบ้านที่อยากที่จะมาอ่านหนังสือมาทำงานก็ใช้พื้นที่ในส่วนนี้ได้ครับพอเราขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับก็จะพบกับ Co-working ครับเราแบ่งเป็นส่วน Public พร้อมฟังก์ชันพิเศษอย่าง Personal Desk นะฮะสำหรับผู้ที่มาคนเดียวและอยากเป็นส่วนตัวอีกด้วยรวมทั้งส่วนที่เป็น Private ก็กั้นเป็นห้องอย่าง Working Pod นะครับและก็ยังมี Meeting Room ขนาดใหญ่สำหรับนั่งทำงานหรือจะนัดประชุมคุยงานกันก็ใช้บริเวณตรงส่วนนี้ได้ครับซึ่งดีไซน์ของสวนส่วนกลางที่นี่นะครับก็จะเป็นแบบ Victoria Park ครับจะมีลูกเล่นในการตกแต่งเป็นเนินและก็มีทางเดินรอบๆไปจนถึงส่วนที่เป็นตัว pavilion ขนาดใหญ่ครับซึ่งสามารถที่จะ take ได้ทั้งวิวสวนหรือมองย้อนผ่านน้ำพุกลับมาที่สโมสรดิอาโกล่าก็ได้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดอีสต์พระราม 9 ที่ไอซ์พาคุณผู้ชมมาชมกันในวันนี้นะครับต้องบอกว่าตัวไอซ์เองเนี่ยชอบทำเลที่นี่มากนะฮะเพราะว่าอยู่บนเลียบถนนกาญจนาภิเษกเลยเชื่อมต่อกับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ด้วยก็สามารถทำให้ เข้าไปสู่ใจกลางเมืองหนังย่านพระราม 9 ที่ถือว่าเป็น New CBD เนี่ยได้เพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นครับ อย่างที่บอกไปครับว่าแบบบ้านที่นี่เรามีให้เลือกด้วยกันถึง 2 แบบด้วยกันนะครับ ใครชอบแบบไหนก็สามารถที่จะเข้ามาชมกันได้ครับ ซึ่งราคานะฮะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 25 ล้าน จนไปถึง 60 ล้านบาทเลยครับ และสำหรับความพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการ SC Sneak Peek นะครับ แจ้งที่ปรึกษาการขายได้เลย รับส่วนลดเพิ่มไปอีกนะฮะถึง 100,000 บาทด้วยกันครับ ก็คุณผู้ชมสามารถที่จะหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง www.scasset.com นะครับ และหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตาม ก็สามารถที่จะกด subscribe ใน Channel ของ เอสซีแอสเสท ออนไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ